สวัสดีค่ะ ยามค่ำคืนองค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ โอ้สวยงามมากนะคะ องค์พระธาตุเชิงชุมของเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้มีงานอะไรนางรำเต็มเลยนะ คุณแม่ขับรถผ่านนะ เอ๊ะมีงานอะไรกันนะคะ นางรำดึกดื่นทำไมไม่นอนนะ นางรำดึกดื่นทำไมไม่นอนกันนะคะ คุณแม่ก็ชะแวบนะ เดี๋ยวคุณแม่ตกเทรนนะ คุณแม่ชะแวบเข้ามาดูนะคะ ก็เลยรู้ว่า นางรำที่กำลังยืนอยู่ตรงนี้นะคะกำลังจะเข้าฉากหนังนะคะ ถ่ายทำหนังเรื่องอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ารู้ว่าน้องอันดานะคะเป็นคนแสดงเป็นพระเอกนะคะ นี่กำลังเตรียมการนะคะ เตรียมการนะคะ บอกเรื่องอะไรไม่รู้ ยังไม่รู้เป็นเรื่องอะไรนะคะ แต่องค์พระธาตุของเราสวยมากสวยงามมากเลยนะคะ องค์พระธาตุ
กระจายกันหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ชิดกันไปหน่อยนะกระจายไม่ออกกระจายเข้ากระจายเข้าหากล้อง อยู่ข้างๆรางได้เลยอยู่ข้างรางได้เลยตอนนี้อยู่ข้างๆรางได้เลยขยับเข้ามาขยับเข้ามา
กำลังเตรียมการนะคะ ยายอุ้ย โอ้ยายอุ้ยจะแสดงหนังเนาะยายอุ้ยนะ ยายอุ้ยกำลังจะเข้าฉากหนังกันนะ โอ้พระเอกชื่ออันดา นี่ไงอันดา คนที่ใส่เสื้อกั๊กสีขาวบงยายอุ้ยยายอุ้ยซักผ้าเจ้านะแล้วไงเสื้อครามยืนอยู่นั่นนะ
ตั้งแต่ตรงนี้นะโอเคย้ายมา
ติวใช้ไมโครโฟนได้นะติว
ยายอุ้ยซักผ้านี่ไงนี่ไงยายอุ้ยนะเข้าฉากไม่ตายพ่อถือกระเป๋าเตียนให้นะสวัสดีลูกสวัสดีลูก